วันที่ 4 ธันวาคม ปี 2024 ที่นิวยอร์กซิตี้ท่ามกลางความเร่งรีบของเช้าวันใหม่ เวลาประมาณ 6 นาฬิกา 44 นาที มีบางสิ่งเกิดขึ้น เมื่อ Brian Thompson CEO ผู้ทรงอิทธิพลแห่งบริษัท UnitedHealthcare ที่เป็นบริษัทประกันสุขภาพขนาดใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ถูกยิงเสียชีวิต กระสุนปืนที่เจาะร่างของ Brian Thompson มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การสังหารเขาเท่านั้นครับ แต่มันยังแฝงไปด้วยข้อความสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่มันลึกล้ำมากกว่านั้น โดยกระสุนเหล่านั้นมีการแกะสลักคำลงไปด้วยครับ ซึ่งเป็นคำว่า delay deny depose ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลได้ว่า การล่าช้า การปฏิเสธ การให้ปากคำ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความพยายามในการจับกุมคนร้ายเป็นระยะเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น โดยสามารถบุกจับกุมตัวคนร้ายได้ที่รัฐเพนซิลเวเนีย ในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2024 ขณะที่คนร้ายนั่งอยู่ในแมคโดนัลล์ทำให้เราได้ทราบว่าคนที่ลงมือก่อเหตุก็คือ Luigi Mangione เด็กหนุ่มอายุ 26 ปีที่มีการศึกษาดีอย่างมากนะครับ โดยเขาจบปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ที่เป็นมหาลัยที่อยู่ในกลุ่มไอวี่ลีกที่เป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยชั้นนำในสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อเสียงด้านการศึกษา และตัวของ Mangione ยังทำอาชีพเป็นวิศวกรข้อมูลหรือ Data Engineer แต่เป็นเพราะอะไรกันที่มันทำให้คนอย่างเขาเนี่ยทั้งการศึกษาดี หน้าตาดี ครอบครัวก็มีฐานะ ถึงได้ลงมือก่อเหตุที่มันอุกอาจเช่นนี้ ในใจกลางเมืองมหานครนิวยอร์กได้ ตัวของ Mangione นะครับถูกยกย่องให้เป็นเปรียบเสมือนตัวละครอย่างโจ๊กเกอร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ถูกสังคมนะครับทอดทิ้งและกดขี่ถูกเอาเปรียบจากระบบทุนนิยมที่เหล่าคนรวย ต่างเอารัดเอาเปรียบกับคนที่จนกว่าทำให้สังคมของอเมริกานะครับแตกแยกออกเป็นสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งหนึ่งยกย่องในตัวของ Mangione มองว่าเขาเป็นผู้ปลดปล่อยให้กับชาวอเมริกันที่ต้องทนทุกข์กับระบบประกันสังคมที่มันห่วยแตกขูดเลือดขูดเนื้อกับประชาชน แต่ทางด้านอีกฝั่งหนึ่งกลับมองว่าสิ่งที่ Mangione ทำก็ไม่ต่างจากฆาตกรทั่วไป ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันกำลังเกิดขึ้นและได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เชิญรับชมกันได้เลยครับ วันที่ 4 ธันวาคม ปี 2024 เวลาตี 5:30 น.ผู้ต้องสงสัยออกจากโฮสเทลโดยคาดว่าเดินทางรถจักรยาน เวลา 6 โมงเช้า 15 นาทีผู้ต้องสงสัยถูกพบออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน เวลา 6 โมงเช้า 17 นาทีผู้ต้องสงสัยซื้อกาแฟ น้ำเปล่า และกราโนล่าบาร์ที่ร้านสตาร์บัคซึ่งอยู่ห่างจากโรงแรมนิวยอร์กฮิลตันมิดทาวน์เป็นระยะทาง 2 ช่วงตึกก่อนที่เขาก็ทิ้งแก้วกาแฟและขวดน้ำเปล่า เวลา6โมงเช้า30นาทีกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพผู้ต้องสงสัยขณะกำลังเดินคุยโทรศัพท์ เวลา6โมงเช้า39นาทีผู้ต้องสงสัยมาด้านหน้าของโรงแรมนิวยอร์กฮิลตันมิดทาวน์และรออยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาหลายนาทีก่อนที่1นาทีต่อมาเวลา6โมงเช้า40นาที Brian Thompson CEO บริษัทประกันสุขภาพ UnitedHealthcare จะออกจากโรงแรมมาริออตซึ่งเขาพักในคืนก่อนหน้านี้แล้วเดินทางไปที่โรงแรมนิวยอร์กฮิลตันมิดทาวน์เวลา6โมงเช้า44นาทีเพียงแค่4นาทีถัดมา Brian Thompson เดินไปทางตามเท้าเพื่อมุ่งหน้าไปยังโรงแรมนิวยอร์กฮิลตันมิดทาวน์เขาก็ถูกผู้ต้องสงสัยยิงหลายครั้งด้วยกันก่อนที่ปืนนั้นจะขัดลำกล้องจากนั้นเขาจึงหนีไปทางทิศเหนือและเวลา6โมงเช้า46นาทีตำรวจได้รับสายแจ้งว่ามีคนถูกยิงก่อนที่2นาทีถัดมาเวลา6โมงเช้า48นาทีตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุและพบว่า Brian Thompson มีบาดแผลจากกระสุนปืนหลายแห่งจึงรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลในขณะเดียวกันในช่วงเวลานั้นเองมีผู้ต้องสงสัยถูกพบว่ากำลังขี่จักรยานไฟฟ้าไปทางเหนือ เวลา6โมงเช้า59นาทีผู้ต้องสงสัยถูกพบขี่จักรยานไฟฟ้าอยู่บนถนนหมายเลข85เวลา7โมงเช้า4นาทีผู้ต้องสงสัยขึ้นรถแท็กซี่มุ่งหน้าไปทางเหนือบริเวณถนนที่86เวลา7โมง12นาที Brian Thompson CEO ของบริษัทประกันสุขภาพ UnitedHealthcare ถูกประกาศว่าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทางด้านตำรวจก็ได้ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วก็พบกับกระสุนปืนที่ยิงมาแล้ว3ปลอกด้วยกันแล้วก็ยังมีกระสุนปืนที่ยังไม่ได้ยิงอีก3นัดซึ่งบนปลอกกระสุนนั้นครับมันมีการสลักคำว่า delay deny depose ซึ่งคำทั้ง3คำนะครับมันสามารถแปลเป็นไทยได้ว่าการล่าช้าการปฏิเสธการให้ปากคำจริงๆมันมีความหมายนะครับคำ3คำนี้มันคล้ายคลึงกับวลีที่รู้จักกันดีในอุตสาหกรรมประกันภัยโดยคำคำนั้นก็คือ delay deny defense ซึ่งถ้ามาลองเปรียบเทียบกันดูแล้วมันจะมีคำแค่ว่า defense กับคำว่า depose เท่านั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วคำทั้ง3คำนี้มันเกี่ยวข้องยังไงครับโดยคำทั้ง3คำมันสื่อถึงความพยายามของบริษัทประกันภัยที่จะหลีกเลี่ยงการจ่ายค่าคุ้มครองครับเพราะว่าการจ่ายค่าคุ้มครองมันก็เหมือนการทำให้รายได้ของบริษัทน้อยลงไป วิธีที่บริษัทประกันภัยต่างๆต้องการที่จะมีกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการปฏิเสธการคุ้มครองให้แก่ผู้เอาประกันนั่นเองครับหลักฐานตัวเนี้ยตำรวจจึงระบุได้ว่ามันอาจจะบ่งบอกถึงแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุหรือไม่โดยลักษณะของผู้ต้องสงสัยก็คือเป็นชายผิวขาวสูงประมาณ6ฟุต1นิ้วหรือ185เซนติเมตรสวมเสื้อแจ็คเก็ตมีฮู้ดสีน้ำตาลอ่อนกางเกงสีเข้มและรองเท้าผ้าใบสีดำที่มีพื้นรองเท้าสีขาวเขาสะพายเป้สีเทาและใส่ผ้าปิดบังใบหน้าทางด้านตำรวจระบุว่าคนที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ดูน่าจะมีความชำนาญในการใช้ปืนและเป็นคนที่มีความสามารถสูงในการหลบเลี่ยงกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ทั่วเมืองทางด้านตำรวจใช้เวลานานกว่า 5 วันนะครับในการหาเบาะแส แล้วก็จับกุมตัวคนร้ายได้โดยทางด้านตำรวจของเมืองเพนซิลเวเนียสามารถจับกุมคนร้ายได้ในวันที่ 9 ธันวาคมที่ร้านแมคโดนัลล์โดยพนักงานของร้านได้โทรแจ้งตำรวจหลังมีลูกค้าคนหนึ่งนะครับมีลักษณะท่าทางเหมือนผู้ต้องสงสัยจากภาพถ่ายที่ถูกเผยแพร่โดยกรมตำรวจนิวยอร์กโดยรัฐเพนซิลเวเนียที่ผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมอยู่ห่างจากนิวยอร์ก 280 ไมล์หรือ 450 กิโลเมตรหลังการจับกุมตัวของผู้ต้องสงสัยตำรวจนะครับได้ตรวจค้นในกระเป๋าของเขาและก็พบปืนที่เป็นปืนพิมพ์แบบ 3 มิติแล้วนอกจากนี้ยังมีที่เก็บเสียงที่พิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติเช่นเดียวกันซึ่งมันตรงกับอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุสังหาร Brian Thompson นอกจากนี้ยังพบใบขับขี่ปลอมของรัฐนิวเจอร์ซีย์ที่มีชื่อเดียวกันกับผู้ต้องสงสัยใช้เช็คอินโรงแรมในแมนฮัตตันก่อนที่จะมีการสังหารเกิดขึ้นนั่นเองนอกจากนี้ขณะจับกุมตัวนะครับตำรวจยังได้พบเอกสารที่ถูกเขียนด้วยลายมือยาวประมาณ 3 หน้าด้วยกันโดยในเอกสารนั้นพูดถึงระบบการดูแลสุขภาพของคนอเมริกาซึ่งผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจจับได้ในครั้งนี้ก็คือ Luigi Mangione ชายวัย 26 ปีแล้วการจับกุม Luigi Mangione มันทำให้เขาได้รับความสนใจจากสังคมอย่างมากพอหลังจากนั้นไม่นานในวันที่ 10 ธันวาคม ปี 2024 1 วันหลังจากถูกจับกุมนักข่าวนะครับได้เผยแพร่เอกสารที่ได้อ้างว่ามันเป็นเนื้อหาฉบับเต็มของลายมือของ Luigi Mangione ได้เขียนเอาไว้โดยเอกสารนี้มันระบุว่าเขาทำทั้งหมดด้วยตัวเขาเองและประเด็นสำคัญยังมีการพูดถึงระบบประกันสุขภาพของประเทศสหรัฐอเมริกาเขากล่าวถึงผู้บริหารบริษัทประกันสุขภาพเหล่านี้เปรียบเสมือนเป็นปรสิตระบุว่าพวกมันสมควรได้รับสิ่งนี้ Mangione วิจารณ์ระบบดูแลสุขภาพของสหรัฐว่าเป็นระบบที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดในโลก แต่ถึงอย่างนั้นประชากรในประเทศสหรัฐอเมริกาเองกลับมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ในอันดับที่ 42 ของโลกตัวของ Mangione ชี้ให้เห็น ถึงการคอร์รัปชันและความโลภของบริษัทในระบบการดูแลสุขภาพของอเมริกามานานหลายทศวรรษ แต่ปัญหาเหล่านี้มันกลับยังคงอยู่และดำเนินต่อไป คือถ้าใครติดตามข่าวหรือว่าดูช่อง YouTube คนไทยที่ต่างประเทศคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับระบบประกันสุขภาพของที่อเมริกาว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงมากๆ การไปหาหมอแต่ละทีเป็นเรื่องยากแล้วก็ใช้เวลาอย่างมากสำหรับคนที่ไม่มีประกันสุขภาพ มันจึงเป็นเรื่องยากมาก ที่จะเดินเข้าไปและขอให้หมอตรวจ เหมือนอย่างที่ประเทศไทยทำครับ และแม้ต่อให้คุณสามารถรับการรักษาได้ ค่าใช้จ่ายมันก็แพงมหาศาล เพราะอย่างนั้นชาวอเมริกาจึงต้องยอมจ่ายค่าประกันสุขภาพ เพื่อที่พวกเขาจะได้เอามาใช้ในยามเจ็บป่วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามประกันสุขภาพเอง มันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด มีหลายเหตุการณ์และก็หลายครั้งที่ประกันสุขภาพมันไม่ได้ครอบคลุม ถึงแม้คุณจะจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้อประกันสุขภาพ แต่มันก็ไม่ได้รับประกันว่าตัวของคุณจะเข้าเงื่อนไขในการรับประกัน ซึ่งอาจจะต้องสำรองเงินจ่ายเอง ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมาก การออกมาเปิดเผยถึงข้อมูลเอกสารของ Luigi Mangione ที่เขาได้เขียนเอาไว้ มันทำให้สังคมอเมริกานะครับ หันมาให้ความสนใจตัวของเขามากยิ่งขึ้น ชาวอเมริกันบางส่วนได้ยกย่องว่าตัวของ Mangione เปรียบเสมือนตัวละครอย่างโจ๊กเกอร์ที่เป็นแอนตี้ฮีโร่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ถูกระบบของสังคมและเศรษฐกิจทอดทิ้ง ผู้คนในโลกออนไลน์บางส่วน เห็นว่าตัวของ Mangione มีความคล้ายคลึงกับตัวละครของโจ๊กเกอร์เวอร์ชันปี 2019 ที่แสดงโดยโจวากิน ฟีนิกซ์และยิ่งมีการสืบค้นไปถึงประวัติของ Luigi Mangione มากยิ่งขึ้น มันยิ่งน่าตกตะลึงมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าชายคนนี้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย มีฐานะเลยทีเดียว นอกจากนี้ตัวเขาเองยังเป็นคนที่มีการศึกษา เขาจบปริญญาตรีวิศวะคอมพิวเตอร์ ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ก่อนที่จะต่อปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และข้อมูลที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียเช่นเดียวกัน และเมื่อจบเขาก็ได้มาทำงานเป็น Data Engineer หรือวิศวกรข้อมูล โดยตัวของเขามีชื่อเต็มว่า Luigi นิโคลัส Mangione เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 1998 ปัจจุบันเขาจะมีอายุ 26 ปี เขาเกิดในเมืองทาวสัน รัฐแมริแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยที่ตระกูลของเขานะครับ เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียง และก็มีฐานะจากการประสบความสำเร็จในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เขาสำเร็จการศึกษามัธยมในปี 2016 ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้เขายังได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนผู้กล่าวสุนทรพจน์ในพิธีสำเร็จการศึกษา ทางด้านแม่ของ Mangione ได้แจ้งกับตำรวจนะครับว่าลูกชายเธอหายตัวไป โดยเธอได้บอกว่าเธอไม่สามารถติดต่อกับลูกชายได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปี 2024 และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง ในปี 2024 Mangione ได้ทำการหยุดโพสต์ทุกอย่างบนโซเชียลมีเดียของเขา โดยทางด้านแม่ของเขาได้ติดต่อกับกรมตำรวจซานฟรานซิสโก เนื่องจาก Mangione ทำงานให้กับบริษัททูคา และเธอเชื่อว่าเขาน่าจะอาศัยอยู่ที่นั่น ก่อนที่จะมาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ในเดือนธันวาคม หลังการจับกุมตัวของ Mangione เขาถูกตั้งข้อหาหลายข้อหาด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพกพาอาวุธปืน โดยไม่มีใบอนุญาต ปลอมแปลงเอกสาร ให้ข้อมูลประจำตัวปลอมแก่เจ้าหน้าที่ ครอบครองเครื่องมือสำหรับก่ออาชญากรรม และยังมีข้อหาฆาตกรรม ปัจจุบันตัวเขาถูกขังอยู่ที่เรือนจำในรัฐเพนซิลเวเนีย โดยทนายความของเขาพยายามยื่นประกันตัวมาแล้ว2ครั้งด้วยกัน แต่ก็ถูกปฏิเสธทั้ง2ครั้ง ชายที่หน้าตาดี การศึกษาดี ฐานะดี แล้วมีงานมีการทำ แต่เป็นเพราะอะไรกัน ถึงทำให้เขากล้าลงมือครั้งนี้ครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงการจ่ายเงินเพื่อซื้อประกันสุขภาพ ตัวของ Mangione เองก็น่าจะสามารถจ่ายได้ โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะเงินเดือนของ Data Engineer ก็เป็นกลุ่มอาชีพที่มีรายได้มากพอที่จะสามารถใช้จ่าย โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนได้อยู่แล้ว มีการตั้งทฤษฎีสาเหตุของแรงจูงใจในการกระทำในครั้งนั้นนะครับ ว่าตัวของ Mangione อาจจะมีความไม่พอใจต่ออุตสาหกรรมประกันสุขภาพ เนื่องจากเมื่อปี 2023 นะครับ ในเดือนกรกฎาคม ตัวของเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดในห้องฉุกเฉิน เกี่ยวกับสภาวะที่เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังส่วนล่าง ตัวของ Mangione มีความไม่พอใจต่อบริษัท UnitedHealthcare และบริษัทประกันสุขภาพอื่นๆ แม้ว่าตัวของเขาเองจะไม่ได้ซื้อประกันของบริษัท UnitedHealthcare อยู่ก็ตาม แต่การที่ตัวของ Mangione เลือกบริษัท UnitedHealthcare เป็นเป้าหมายเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าบริษัท UnitedHealthcare เป็นบริษัทประกันที่มีขนาดใหญ่มาก และมีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โดยในปี 2023 บริษัท UnitedHealthcare มีรายได้อยู่ที่ 13 ล้านล้านบาท ซึ่งมากกว่าบริษัทที่มีรายได้มากที่สุดในประเทศไทยอย่างปตท.ที่มีรายได้เพียงแค่ 3 ล้านล้านบาท ในปี 2566 ที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งเป็นตัวเลขนะครับที่มากกว่าบริษัทปตท.มากถึง 4 เท่าเลยทีเดียว และบริษัท UnitedHealthcare นะครับ ยังมีอัตราการปฏิเสธการเคลมสูงที่สุดในวงการอุตสาหกรรมที่ 32% เลยทีเดียว คิดง่ายๆครับ คน 100 คน บริษัท UnitedHealthcare ปฏิเสธไปแล้ว 32 คนด้วยกัน นอกจากนี้ตัวของ CEO Brian Thompson ที่ถูกยิงเสียชีวิต ยังมีคดีความเกี่ยวกับ Insider Trading เกี่ยวกับการใช้ข้อมูลภายในของบริษัทแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง สิ่งเหล่านี้เลยครับมันเลยทำให้ประชาชนที่ได้ยินข่าวการเสียชีวิตของ Brian Thompson รู้สึกสะใจ แล้วก็ยกย่องให้กับตัวของ Luigi Mangione ว่าเขาเป็น anti-hero ที่มาช่วยกำจัดพวกคนรวยที่สูบเลือดสูบเนื้อกับประชาชนชาวอเมริกันส่วนใหญ่ ที่มีฐานะยากจน ถึงขนาดมีการกล่าวไว้ว่าการเสียชีวิตของ Brian Thompson มันช่างเล็กน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับชาวอเมริกันมากกว่า 68,000 คนที่ตายลงไปในแต่ละปี โดยที่ไม่สามารถซื้อประกันสุขภาพได้ การเสียชีวิตของคนเหล่านั้นเป็นการเสียชีวิต เพื่อทำให้ผู้บริหารบริษัทประกันสุขภาพอย่าง Brian Thompson จะได้กลายเป็นเศรษฐีพันล้าน นอกจากนี้ยังมีการระดมทุน การขายสินค้า ผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนตัวของ Mangione ลงในเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อแสดงถึงความยกย่องในการกระทำของเขา แต่ทางด้านของคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็มองว่าการกระทำของ Mangione นั้น มันกำลังจะส่งผลให้เกิดสงครามของชนชั้น และมันจะเป็นการเปิดฉากของสงครามระหว่างชนชั้น สิ่งที่เขาทำมันไม่ได้แตกต่างจากการก่อการร้ายภายในประเทศ และจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เหล่า CEO ของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆทั่วประเทศ เริ่มที่จะระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น บางบริษัทถึงขั้นขนาดลบรูปของ CEO ออกจากบริษัทเลยครับ เพื่อให้ไม่สามารถระบุตัวตนของ CEO ได้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ประเทศไทยเราเอง ถ้าเอาตามตรงแล้ว ประเทศไทยเคยถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางรายได้ สูงที่สุดในโลกมาแล้วนะครับ โดยในปี 2018 หรือปีพ.ศ. 2561 โดยเครดิตสวิส การที่บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านั้น มองแค่ผลกำไร และทำทุกวิถีทางที่จะสูบเลือดสูบเนื้อกับคนภายในประเทศ และเมื่อการถูกกดขี่ที่มันถูกเก็บเอาไว้ วันหนึ่งมันก็ระเบิดออกมา ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเลวร้าย และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับคดีนี้ ผมเองอาจจะไม่สามารถจะมาชี้นิ้วได้ว่าสิ่งไหนมันถูกหรือสิ่งไหนมันผิด ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ